สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เรามาชม รังผึ้งใหญ่ครับ ซึ่งก็ เป็นรังที่ขยายใหญ่ นะครับ อยู่กันอย่างหนาแน่นทีเดียว ข้างบนนี่สีเหลืองๆหน่อยหนึ่งน่าจะเป็นรังของเขา นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี แสดงว่าผึ้งทุกตัว จะต้องมีศิลปะในการทำรัง ให้มีรังใหญ่ด้วย แล้วก็สวยงาม มั่นคง นะครับ สู้แดดสู้ฝนได้ครับท่านผู้ชม นี่เขาก็จะ มีการใช้กำลังของความสามัคคี ดูแลรังของเขา อย่างดีเลยครับท่านผู้ชม ครับ รังใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม ดูกันเพลินนะครับแต่ละตัวมีงานทำครับท่านผู้ชมครับ คงไม่มีการอู้งาน ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยครับท่านผู้ชม ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ ภาพแห่งความสามัคคี ไม่มีการชูป้ายไม่มีการชูนิ้ว ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ นี่เป็นรังสีเหลืองๆโผล่มาตรงนี้ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เรามาชม รังผึ้งใหญ่ครับ ซึ่งก็ เป็นรังที่ขยายใหญ่ นะครับ อยู่กันอย่างหนาแน่นทีเดียว ข้างบนนี่สีเหลืองๆหน่อยหนึ่งน่าจะเป็นรังของเขา นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี แสดงว่าผึ้งทุกตัว จะต้องมีศิลปะในการทำรัง ให้มีรังใหญ่ด้วย แล้วก็สวยงาม มั่นคง นะครับ สู้แดดสู้ฝนได้ครับท่านผู้ชม นี่เขาก็จะ มีการใช้กำลังของความสามัคคี ดูแลรังของเขา อย่างดีเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ รังใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม ดูกันเพลินนะครับแต่ละตัวมีงานทำครับท่านผู้ชมครับ คงไม่มีการอู้งาน ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยครับท่านผู้ชม ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ ภาพแห่งความสามัคคี ไม่มีการชูป้ายไม่มีการชูนิ้ว ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ นี่เห็นเป็นรังสีเหลืองๆโผล่มาตรงนี้ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ